มาเรียบร้อย ทุกคนครับ สวัสดีชาว GMMTV นะครับ อยู่กับเลโอนะครับ วันนี้พิเศษมากๆนะครับ เรามาไลฟ์กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่หลังเวทีนะครับของ LOLFanFest นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะครับการซ้อมวันสุดท้าย เพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยกำลังจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาชาว GMMTV นะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้ศิลปินนะครับแต่ละคู่เนี่ยเขาพร้อมกันขนาดไหน ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงพักเบรกเรามีเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ขออภัยในความล่าช้าด้วย จริงๆเราไลฟ์กันตอนแรกบอกว่าหนึ่งทุ่มแต่ว่ามันมีการติดซ้อมนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็มาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็มีเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพราะว่าตอนสองทุ่มเนี่ยเขาต้องไป run through รอบเสมือนจริงกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพาไปทีละห้องเลยละกันนะครับ ห้องแรกเป็นห้องของคริสสิงโตนี่เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าพี่คริสพี่สิงห์เขามาแล้วสวัสดีจ้า ครับสิงห์ตอนนี้
ไม่มี
เดี๋ยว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 
อะไร ถามถึงความพร้อม
โอ้โห
ไป
ผมกินแท่งไฟดีกว่า
ตอนนี้นะเต็มร้อยนะเก้าสิบเพราะอีกสิบขาดคนดู
ครับ อ๋อ
อ๋อ
พอมีคนดูมาเติมเต็มปุ๊บทุกอย่างครบเลย
ทุกอย่างจะล้นไปเป็นร้อยเป็นสองร้อยเลย
ไม่ของผมก็จะเป็นว่าเก้าสิบอยู่
อ่า
ถ้ามีคนดูมาชูเนื้อให้ก็จะร้อยเลย
ลบเก้าสิบไปเลย ลบเก้าสิบไปเลยตื่นเต้น
คือแสดงว่าอันนี้ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องอะไร เป็นห่วงเรื่องจำเนื้อเหรอ
ของผมอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องจำเนื้อได้พอพอหลับตื่นมาปุ๊บอ้าว
อืม ลืมเป็นเหมือนขนมปังโดเรมอนกินเข้าไปขี้ลืมเลย
ลืม เดี๋ยวเราเราจะทวนไปเรื่อยๆทวนไปเรื่อยๆทวนไปเรื่อยๆแล้วก็ขออย่างหนึ่งนะครับผมเพลงไหนที่คุณร้องได้ในในโชว์ของเรา
เออ อ่าเออ
อยากให้ทุกคนช่วยร้องนะครับผม
คือต้องต้องบอกงี้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับของคริสสิงโตนะ
มันจะเป็นโชว์
เราไม่ได้เรียกว่าเพลง
เรียกว่าอะไร
เราเรียกว่าโชว์
อ๋อ
มันจะไม่ใช่แค่เพลงแบบมาร้องเพลงแล้วแต่มันจะเป็นโชว์และทุกโชว์มีความหมายหมดเลย
เอ
จริงครับผม
อ มีความหมาย อ่ะ ทีนี้เนี่ย มีแฟนๆ เนี่ยเขาก็ถือว่าเออดีใจว่าเฮ้ยได้เห็นคริสสิงห์กลับมา
ครับ
ร้องเพลงแล้วก็ทำโชว์ด้วยกันทั้งสองคนเองมาร่วมงานกันอีกครั้งตรงนี้เนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
แอบเครียดเหมือนกันนะพอพอหลายๆอย่างเราแบบ
อืม
นั่งที่เรียกว่านั่งทำเองกันหมดอะเกือบหมดใช่เหมือนแสดงความคิดเห็นเองใช่
ใช่ใช่คือคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากเราสองคนเลยครับแล้วก็ด้วยเวลาด้วยหลายๆอย่างเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้การซ้อมเนี่ยมันน้อยกว่า
อืม
แต่มันมีก็ดีนะหน้าหล่อเลย
กว่าครั้งก่อนๆแต่เราดันทำโชว์ยากกว่าครั้ง
ใช่
เออ
ก่อนๆเราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราก็มีความเครียดนิดนึงครับแต่จะพยายาม
ใช่
ดูเลยมืดไปเลย
วันมันคือวันวันแห่งความสนุกครับทุกๆคนครับยังไงก็เต็มที่อยู่แล้วแน่นอนครับ
คือเต็มที่อยู่แล้ว นะแล้วคุณก็ร่วมงานกันมานานอยู่แล้ว ดังนั้นมันเหมือนมันรู้ทางอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมเอางี้ดีกว่าอยากรู้แบบว่าสั้นๆ ถ้าเป็นโชว์ part ของคริสสิงโตเนี่ย จะใบ้ให้คนดูว่าโชว์มันจะออกมาเป็นประมาณไหนด้วยท่าทาง
โอ้โหทางเหรอ
ด้วยท่าทางโดยไม่ต้องพูดคิดว่าโชว์ของคริสสิงห์มันจะออกมาประมาณไหน
ผมคิดออก ผมคิดออกก่อนให้ผมก่อนไหม
เออ
ท่านี้เลย โอ้
อันนี้เนี่ยมันคิดได้หลายแบบหนึ่ง
คิคุอาโนเนะ
แมว คิคุเป็นแมวหรือเปล่า
อ่า
หรือเฮ้ยมันจะร้องไห้ไหมเออ
อ่า
หรือว่าเฮ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์งั้น
อ่าแงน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 ก็มีสิทธิ์แล้วแต่
แต่บอกบอกแค่นี้แต่โชว์นี้
แต่บอกแค่นี้
งั้นผมบอกใบ้อีก
อ่ะ
อีกแบบหนึ่งแล้วกัน
อีกแบบหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แค่นี้เออ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เออเออ
แค่นี้แค่นี้
อาจจะเป็นการชักธงชาติกันข้างบน
หรือว่าเฮ้ย
ไม่ใช่
จะได้กระโดดหรือเปล่าเออหรือเต้น
หรือเต้น
เอออะไรหรือ
หรือยังไง
อ่า
เปล่าอะไรหรือเปล่า
อ่ะแค่นี้
แค่นี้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 
แค่นี้เราบอกแค่นี้เราบอกแค่แค่นี้
ยังยังไม่ spoil มากนะครับผมอ่ะ
ครับอันนี้ spoil แล้วครับ
อันนี้ spoil แค่นี้
อันนี้ spoil แล้วครับ
ก็เอาไปเดากันเองแล้วกันว่าโชว์จะออกเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ๆคือทั้งสองคนก็ตั้งใจอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับเชิญชวนหน่อยนะครับเพราะตอนนี้จริงๆบัตรนะที่มาดูที่
ครับ ครับผม
Impact เนี่ยตอนนี้โซเอาเรียบร้อยแต่เรายังมีการเปิดจำหน่ายบัตรแบบ
ครับ
live streaming อยู่สามารถซื้อได้ถึงวันพรุ่งนี้เลยเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
อ๋อ ครับผม
เชิญชวนให้คนที่เอออาจจะอยู่ไกลไม่ได้มาที่ Impact หรือว่าซื้อบัตรไม่ทันเนี่ยมาดู
อืม
live streaming กันเยอะ
จริงๆผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับผมถ้าเกิดว่าสามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้มากันหมดอยู่แล้วแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ติดธุระหรืออยู่ไกลมากๆหรืออย่างบางคนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่าง
ๆอืม
ใช่
เงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันในสตรีมมิ่งครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมในสตรีมมิ่งก็ให้กำลังใจเราได้เหมือนกัน
Yes ฝากด้วยค่รับ
เอ อตะโกนมาดังๆ Love Out Loud นี่
ตะโกนมาเลยตะโกนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บคอเจ็บคอ
ใช่
เออแต่อ่ะพรุ่งนี้สนุกแน่นอนแล้วก็ขออวยพรแล้วกันขอให้ทำโชว์ออกมาได้สนุกสนุกแล้วก็เต็มที่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับอ่ะซ้อมต่อไปไม่รบกวนแล้ว
ไป warm ต่อ warm ต่อ
วอร์มเสียงด้วยได้ไหม
ได้เลยพี่ชายขออภัยขออภัยขออภัยครับ
เฮ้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  นะครับอันนี้แค่ห้องแรกคุณผู้ชมนะครับ อย่างที่บอกไปนะตอนนี้ยังสามารถที่จะซื้อบัตรแบบ live streaming กันได้อยู่นะครับถึงเวลาสี่โมงเย็นพรุ่งนี้นะครับอยากเชิญชวนมาซื้อกันเยอะๆผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับยังมีเวลาเดี๋ยวเราพาไปห้องต่อไปดีกว่านะครับคือจริงที่ Impact เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นแบบว่าหลายๆห้องนะครับศิลปินเขาช่วงพักช่วงอะไรเนี่ยแล้วก็มีโหนี่ food support นะครับเยอะมากๆนะครับที่ส่งมาให้กำลังใจน้องๆนะครับอามาที่ห้องต่อไปนี่ตอนนี้คนดูเยอะไหมคนดูเท่าไหร่ละ สองหมื่นคนสวัสดี สองหมื่น คนนะครับที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยตอนนี้เรามาห้องนี้ <laughs> นี่เตรียมเสียงกรี๊ดไปเลย พอห้องของไบรท์วินนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสองหนุ่มเขาทำอะไรกันอยู่นะครับไป นี่โอ้โห โห คือแบบมันเป็นอะไรที่
วันนี้มีไลฟ์ด้วยเหรอ
เอออุ้ยตายแล้วไม่รู้มาก่อนเลยนะมันแบบแล้วแล้วที่ลงที่นั่งคือแบบ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
มันแบบไม่โอ้โคตรธรรมชาติอ่ะมันแบบ
เหมือนรายการทีวีเลย
แล้วให้ผมนั่งตรงกลางเลยอ่ะ
กลางเลยฮะ
อ่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live in Box ครับผม
เฮ้ย เออ
และวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราคือคุณเลโอครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร
โอ้โหคิดถึงรายการนะ <laughs> นะครับผมโอเคตะกี้เนี่ยจริงเจอกันไปก่อนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวินก็บอกว่าพี่โอที่จะถามอะไรวินบ้างวินอยากได้คำถามแบบเสียวๆ
ไม่ผมไม่รู้เลยว่าวันนี้มีไลฟ์พี่เลโอ
เออไม่รู้จริงเหรอไม่รู้ไม่รู้มาก่อนเลย
ผมไม่รู้เลยไม่รู้มาก่อนเลยไม่รู้มาก่อนเลยครับ
เออแต่ตาม
แต่นั่งพร้อมเลยนะ
เออ
มีเก้าอี้ให้พี่ด้วย
เออทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยอ่ะถามไบรท์วินเรื่องของความพร้อม
ครับ
ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเพราะพรุ่งนี้ถึงถึงคอนเสิร์ตละ
ตอนนี้ เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์
รอคนดูมา
โอ้โห นี่ตอบได้ดี เต็มร้อย
ผมให้ร้อยห้าเลย
ให้เกินด้วย
ไม่แล้วเดี๋ยว
ให้เกินเลยความพร้อมตอนนี้
แล้วเดี๋ยวคนดูมาปุ๊บ
คนดูมาปุ๊บ
เหลือเก้าสิบห้า คนดูมาปุ๊บมากกว่านั้นอีกเพิ่มขึ้นไปอีก
เออ เต็มเป็นเป็นแบบเป็นเป็นพันกันเลย
ใช่ ตอนนี้ตื่นเต้นมากใช่ครับใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือจริงไบร์ทวินก็เพิ่งจบเอ่อคอนเสิร์ต Shooting Star ไป
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมอ่ะแล้วพอมา แอล แอล Fan Fest เนี่ยคือยังไงเรื่องของโชว์เวลาทำหรือคิดโชว์เนี่ยมันมันยากขึ้นไหมเพราะมันเพิ่งมีคอนเสิร์ตไป
อืมผมว่าอันนี้คนดูจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากกว่าในคอนเสิร์ต Shooting Star จะได้เห็นผมกับวินในมุมที่ไม่เคยได้เห็น
อืม อ่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนไม่เคยทำโชว์พิเศษขนาดนี้ที่ไหน
ไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยไม่เคยทำโชว์แบบนี้แน่นอน
โอเคแล้วพี่วินล่ะ
จริง เช่นกันเลยครับอย่างที่พี่ไบร์ทบอกเลยคือทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่คนยังไม่เคยเห็นจากผม
เออเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออเซอร์ไพรส์แน่นอนเลย
แน่นอนแน่นอน
เอา
จะเป็นจะเป็นอีกชุดหนึ่งอะครับเปลี่ยนชุดเลย
แต่ว่าเราไม่เดิม
เราไม่เดิม
นี่ไงมาสายตลกอีกแล้วเนี่ย เอางี้คือเราได้คิดแล้วว่าเฮ้ยทุกห้องเนี่ยจะต้องใบ้โชว์ของตัวเองเพื่อเป็นการ spoil เล็กน้อยด้วยท่าทางไม่ต้องพูดว่าโชว์ของตัวเองจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ใบ้ด้วยท่าทางอย่างตะกี้ห้องของพี่คริสพี่สิงห์เนี่ยพี่คริสเขาทำท่านี้
อ่า
แล้วพี่สิงห์ก็ทำท่านี้อ่าใบ้แค่นี้ถ้าเป็นโชว์ของไบรท์วินคิดว่าท่าจะเป็นแบบไหน
อ่า เฮ้ย นี่แบบหลาย step เอ
อะไร step เออ
อเออ
อ่ะบอกแค่นี้ไม่พูดเยอะ
เออ
ของวินล่ะถ้าเป็นท่า
เย่ นี่นี่อันนี้คือคำใบ้เลย
เย่
ใช่
เย่
เย่เลย
แค่นี้เอง
ใช่จริงๆความจริงมันง่ายมากถ้าทุกคนเย่อย่างเงี้ยเออ
เออ เออ อืม แต่ว่าก็อ่ะอย่างที่บอกไปแหละมันคงจะมีอะไรพิเศษพิเศษแล้วก็ไม่ได้เห็นกันเช่นเคยแล้วก็ไปไปเดากันดูแล้วกันเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคู่เขาก็คิดโชว์แล้วก็อารมณ์ feel มันจะแบบ
ใช่ใช่
มันจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละ part ในแต่ละ part
คือคอนเสิร์ตนี้บอกได้เลยว่าครบรสครบทุกแนวเพลงจริงๆ
อืม
จริง
ครบจริงๆอยากให้มาดู
จริงครบมาก
ครับผมนะฮะอ่ะไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าคุณซื้อบัตรไม่ทันเพราะตอนนี้บัตรมันโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังมีเอ่อเปิดให้ดูผ่าน
อืมครับครับ
live streaming นะครับสามารถซื้อได้เชิญชวนแฟนๆหน่อยนะครับเหลือเวลาถึงแค่วันพรุ่งนี้ในการซื้อบัตรมาดู live streaming แล้ว
ครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตร live streaming นะครับบอกได้เลยว่างานนี้ถ้าคุณไม่ได้ดู พลาดแน่นอน
นี่โอเคมาที่น้องวินครับ
ครับเช่นกันเลยครับคือไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับต้องบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยคือรวมศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยเลยดีกว่าแล้วก็แล้วก็มี
โอ้ ไปแล้ว
มันก็มีโชว์โชว์เนี่ยโชว์ครบรสมากจริงอยาก
แนวไหนบ้างอะ เดี๋ยวก่อนไปแล้วมีคนไปแล้วไปไหน
ไปแล้ว
อย่าพูดเยอะ
ทำไม
โอเคโอเค
แต่แนวหน้านะเออเออแล้วแนวหน้า
แนวหน้าครับ แนวหน้าหน้า
หน้าอะไร
หน้าด้าน
น่ารัก
โอเค
น่ารัก
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ ใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะครับ ก็ไปซื้อบัตรดูผ่าน live streaming ได้เลยครับ
ครับผมครับผมนะฮะแล้วคุณมีเอ่อเสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรมีออกบูธไหมสำหรับงานนี้
นี่ครับมาเอ่อสามารถเชิญที่บูธ Auto Staff ได้เลยครับฝากด้วยครับ
เอ๊ะแล้วเรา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 มี
ฝากด้วยฝากด้วยมีเหมือนกันครับ
มีบูธเหมือนกัน
ครับ
โอเค ยังไงมาอุดหนุนกันได้ คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าไม่ได้มาไม่ได้แบบซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ทัน ไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังสามารถที่มาหน้างานกันได้ เพราะมีบูธของศิลปิน แล้วก็มี Official Merchandise ของ GMMTV ด้วย
ใช่ครับ
ครับผมโอเคอ่ะขอบคุณไบรท์วินมากๆนะครับ เดี๋ยวต้องมีซ้อมต่อตอนสองทุ่ม
ครับผม
สู้ๆแล้วเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้
เจอกันครับเจอกันอ่ะโอเคไปห้องต่อไป ทำไมเขาธรรมชาติ
ไปไหนอะ
เขาบอกว่าเออโอเค
ไปไหนอ่ะ
อะไรนะไปห้องต่อไปไง บอยเอาไงบอยเอาไงอ๋อโอเคโอเคโอเคห้องต่อไปดีกว่านะครับผมเป็นห้องของนี่ อันนี้แก๊งนี้คือแก๊งแห่งความแบบสนุกสนานนี่ อยู่กันหลายคนห้องของเตนิวแล้วก็ออฟกัน แก๊งนี้ก็ชอบรวมแก๊งชอบอยู่กันเป็นหมู่มวลนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับทำไมห้องนี้คนมันเยอะจังวะโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรทำอะไรเราเห็นหมดเลยเราเห็นหมดเลย
บอลแตกบอลแตกไปแล้วไปแล้วบอลแตกบอลแตกเดี๋ยวก่อนนะเออถ้าถ้าขนาดนี้ขออนุญาตกลับนะขออนุญาตไม่คุยดีกว่า
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะดูแล้วคุยไม่รู้เรื่องแน่เลยแกเนี้ย
พี่ที่คุยรู้เรื่องค่ะ
อ๋อรู้เรื่อง
แค่ยังไม่ได้เตรียมตัว
อ๋อเดี๋ยวแต่แป๊บนึงนะฮะเฮ้ยเป็นไรเราอะเป็นไรเราเป็นไร
เขินกล้องเขินกล้อง
เขินกล้อง
เออ นี่นี่นะน่ารักจัง
อุ้ยอันนี้แท่งไฟนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อย่าใช้ผิดวิธีนะครับ
รู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้ของเขามีตำนาน
ยังไงตำนานขนาดไหน
มีคนชมว่าหน้ากอดด้วยคนหนึ่ง
เอ้ย
ผิดตัว
เอาพี่จะตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ เมื่อวานใส่ bomber
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
นิวมีอะไรจะพูดกับเต
เตมันตั้งใจมากครับงานนี้ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามมาด้วย
โอ้โหเอาโอเคเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันยังไงดีตอนนี้กล้องมันจะเห็นกว้างได้ทั้งหมดไหมอยู่อย่างนี้หรือว่า
อันนั้นมานั่งตัดกันให้หมด
สอนสอนสี่สอนสี่
สอนสี่สอนสี่โอเคอ่าอันนี้ถ้าไปบนท้องถนนผิดกฎหมาย
ครับแต่ว่า
ไม่ผิดกฎหมาย
ใช่
ซ้อนสี่คนก็ซ้อนได้แล้วคุณไปอะไรอยู่อะไรกับเขาคู่คุณอยู่นี่
สลับกันเพราะว่าโชว์เราจะไม่ธรรมดาโชว์เรามีสลับกันด้วย
จริงไหมเนี่ย
พูดล้อเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ดีกว่าอะไร
มันท้าทายอำนาจมืด
เออ
มันบอกว่าอะไร
อยากเขียนนมกันเอาโอเคโอเค
โอเคอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ถาม
แม่จะฟาดแม่จะฟาด
ถาม ความพร้อมเต็มเต็มร้อยออฟกันเตนิวพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
ขาดอะไร
ขาดไอ้ที่ต้องพูดอ่ะ
อ๋อขาดสคริปต์
ใช่สคริปต์ครับ
ขาดสคริปต์
นอกนั้นโชว์เนี่ยพร้อมมากๆกันอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเราเต็มตัวมาดี
ครับผมคุณเต้ล่ะครับคุณเต้ครับตอนนี้ความพร้อมถ้าพูดถึงความพร้อมเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบ
แล้วอีกห้าสิบนะครับ
ห้าสิบห้าสิบจะขึ้นดีหรือเปล่า เครียดมากห้าสิบห้าสิบตอนนี้ลังเลอยู่
เพราะอะไร
เพราะเสื้อก็เอามาขายแล้วจะไม่ขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องพร้อมอ่ะแล้ว the show มัน must อะไร go on
เอา คือ
เขาหยิกเขาหยิกกันเขาหยิกกันเธอ
เออแต่ว่าฮะคือไงมันเครียดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ เรื่องแบบเนื้อร้องการเต้น perform การคุยหรืออะไร
เครียดที่แทนที่จะซ้อมมีคนมาถาม แทนที่เราเต้นอยู่เราซ้อมเราอะไรอยู่
เออ
ต้องมานั่งละ
แล้วแล้วพอคุณพูดอย่างนี้ไปไง save นิว save เต save แล้วเลโอก็โดนด่าบอกว่าเขาจะซ้อมแล้วก็เสียเวลา เออ
ไม่แต่ว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าพี่เดวจะมา
ใช่ใช่
รู้เรายังถามอยู่เลยว่ามาทำไม
แต่เราไม่พูดความจริงนะ
โอ้โหเอออ่ะอ่ะแต่ว่าก็ก็ถือว่าเช็คความพร้อมเดี๋ยวรอบ run through ก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่
นิวพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าก็เดี๋ยวเราเอาวีสักเกมมาละ
เล่นเกม
โอ้ยผมพูดเกี่ยวกับคอนเสิร์ตหน่อย
เออ
ก็ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เออ
เหลือแค่พวกสคริปต์
ต่างๆ up อะไรนิดหน่อยแบบพวกแบบท่าต้งท่าเต้นอะไรเราต้องแบบมาเก็บให้มันให้มันคมให้มันครบ
เออ
แต่เพลงพวกเราบอกเลยว่าเป็นเพลงสี่คนที่เอ้ยหมายถึงว่าไม่ใช่เพลงของพวกเราอ่ะ
เออ
เป็นเพลงที่ทุกคนร้องตามได้นอนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนร้องตามหน่อยได้ไหม
มีเพลงของวงบอยแบนด์ถึงเงี้ยไหม
ไม่มีไม่เลือก
ซึ่งเรา
วงอะไรพีวัน
ตัดเลยเหรอตัดเลย
ในวงปิ๊งนะ
โอ้โหพี่เวฟพี่เวฟ
เพราะฉะนั้นเราเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันร้องตามเท่าที่จะกรุณาหน่อยนะ
แต่ว่า
บี โอ วันนี่มันย่อมาจากอะไรพี่ Boy of the Year อะไร
Blood of Youth
อ๋อ
เออแล้วก็
Youth แล้วด้วย
อัลบั้มอัลบั้มสองก็มี Because of You
เหรออันนี้จริงเหรอ
แล้วก็อัลบั้มสามก็ Bye Bye
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แล้วคุณการกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
พร้อมก็พร้อมนะแต่ว่าชอบตื่นเต้นไงชอบที่ลืม
เออลืมคือลืมสคริปต์หรือว่าลืมเนื้อ
ลืมหมดเลย
อ่ะ
ลืมแบบบางทีแบบขึ้นไปก็แบบว่าลืมท่าเต้นบ้างอะไรเงี้ยชอบเป็นคนที่ลืม
อ่า
แต่ตอนซ้อมอะก็จะพร้อมแต่พอเอาจริงอะจะ
มันจะตื่นเต้น
มันจะตื่นเต้นมากกว่าเดิม
ที่ลืมยิ่งกว่าแสดงอีก
เออนะอ่ะเอางี้
มันลืมทุกอย่างอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วกันตัวเองตัวเอง
ไม่ ไลฟ์ที่คนดูหลายหมื่นแล้วตอนนี้
จริงปะเนี่ยเป็นหมื่นเลยเหรอ
หลายหมื่นหลายสี่สี่
อ้าวก็เลยไม่ตั้งใจเลย
สองหมื่นห้าโถ
ตั้งใจเอาใหม่ตั้งแต่แรกเอาใหม่
เอาใหม่พี่ไปเข้ามาใหม่
ไม่ขอ
เอาใหม่
ขอขอคุยเลยได้ไหม
ตัวเองได้ไหมครับทำไง
เอาเช็คหน้าตัวเองแล้วอ่ะ
ฟลิปฟลิปกับนี่ไง
ฟลิปหน่อยฟลิปฟลิป
ฟลิปนี่นี่นี่ฟลิป
คนอื่นเขาแบบว่าไปสิงเขาคุยกันดีดีพอมาห้องนี้
จัดผมก่อน
เออ
ของดีไหม
เออเนี่ยจัดผม
จัดผมโชว์ไปเลยดีอยู่
ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรไม่มี
เออ
เช็คหน้าตัวเองกัน
คุณฮะมีเวลาน้อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มีเวลาน้อยมีเวลาน้อยมีเวลาน้อยเออสวัสดีทุกคนครับสวัสดีนี่ตะกี้เนี่ยผมอ่ะถามทุกคนไปแล้ว
ถ่ายรูป
ว่าถ้าสมมติว่าใบ้โชว์ของตัวเองออกมาเป็นท่าทาง
อ่าฮะ
คุณจะใบ้ด้วยท่าทางแบบไหนอาจเป็นเรื่องของอารมณ์
อือฮึ
พี่อ่าอ่าอันนี้บอกแล้วกันพี่คริสเขาใบ้อย่างนี้
อ่า
อ่าพี่ไบรท์เขาอย่างนี้ เอออย่างเงี้ย
มันทำอย่างนี้เลยเหรอ
เขาทำอย่างนี้เป็นการแบบแอบ spoil ว่าโชว์ใน part ของเราที่เป็นแต่ละคู่เนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
อ่ะโชว์ของออฟกันถ้าถ้าใบ้ให้คน
ท่านี้ได้ไหมกัน
อ่ะ
ฉันถือให้
ไหน
อย่างนี้ได้ไหม
อ่าก็ได้
ไหนท่าไหนครับเออ
เออแบบ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเราเคยทำท่านี้กันเราเคยทำท่านี้กันได้ไหม
มันดู มันดูเป็นการใบ้ที่เสียวอะ
อ่าไหนเตนิวไหนเตนิว
เตนิว
เตนิว
ถ้าเตนิวโชว์
ทำไปทำยังไง
นี่ยังไง นี่แค่นี้อ่ะใบ้อย่างงี้
ก็คือปวดหัวกันแล้วกัน
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้นะอ่า
ใบ้แค่นี้
เสียวเสียว
ไม่ไม่บอกว่าคืออะไร แต่ว่าอย่างนี้อย่างนี้
อืม
เออเอออย่างนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาแม็กนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ทุ่มสี่ห้า
ทุ่มสี่ห้าเพราะว่าเดี๋ยวสองทุ่มเนี่ยทุกคนจะต้องไป run through แบบจริง
Yes sir
แล้วเราก็จะไลฟ์สดให้เขาดูด้วย
ไม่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 เขาจะซื้อบัตร
ๆ นี่คนดูตอนนี้สองหมื่นกว่านี่ก็เต็ม
ใช่
มีสิ่งที่น่าสนใจ
สองสี่แปด
คนที่ต้องควบคุมพฤติกรรมนิวคนตอนนี้เป็นยังไงครับ ก็คือทีมถือไม้เตรียมตีในทุก ๆ ประโยคที่นิวพูดออกมา
คือผมรู้สึกปวดหัวมากเลยตอนนี้กัน
ฮะ ก็เลยก็เลยจะใช้ฟิลเตอร์เลย
อ่ะคุณมีมีของมาขายไหมบูธพวกนี้
มีครับ
เราขายอะไรเขาขายอะไร
เออเสื้อสติกเกอร์ griptok
อืม
กิฟอะไรนะ
อ๋อที่ติดมือถือใช่ไหม
กิฟต่อกิฟต่อติดติดมือถือ
มือถือติดข้างหลังมือถือ
นั่นละอ่ามีออกบูธนี่ อันนี้ไม่สนอะไรหรอกสนหน้าตัวเองละมุมแหละ หามุมอย่างเดียว
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ไหนทำให้ดูหน่อยสิ
นี่
พรุ่งนี้มีขายเสื้อเหมือนกันครับขายสอง
เขายังไม่ได้ถามหนูเดี๋ยวเขาจะถามทุกคน
อ่ะขายเสื้อเหมือนกัน
พรุ่งนี้ขายเสื้อ
แบรนด์อะไรแบรนด์อะไร
New Wave ครับ
New Wave
เป็นเสื้อยืดครับผมมีสองสีครับ
อ่า
สีขาวกับสีดำ
นี่แบบไม่ใช่แบบไม่ใช่ตัวที่ใส่มานะ
เออใช่ครับ
ตัวนี้แหละเหรอ จริงปะเนี่ย
มีแค่นี้แหละครับ
อ่า แต่ว่าซื้ออุดหนุนได้
ใช่
มีคนวิ่งไปหยิบของแล้วครับ
นี่ปิดได้เลยของผมนะครับเป็นเสื้อยืดแบรนด์
โอเค ปิดไลฟ์
No Glass Type นะครับ เป็นเสื้อยืดหลากหลายลาย ไม่ใช่อันนี้นี่มีคอลเลคชันเก่านะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับผมก็ของผมมีเสื้อยืด แล้วก็มีกระเป๋าถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อ่าเร็วเร็ว
อ่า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 โอเค
อ๋อ
อันนี้คือของออฟจุมพลนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ something
พรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้มีขายแพ็คสาม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เตรียมมาเยอะไหมเนี่ย เตรียมมาพอไหมหรือว่าถ้าสมมติไม่พอ pre-order ได้
หนึ่งหมื่นแพ็คครับ
อืม
หนึ่งหมื่นแพ็ค
ใช่เพราะเราทำถุง
ไม่ได้แพ็คถุงอ่ะ
ใช่ แต่ว่าทำมาจริงๆประมาณหกร้อยหกร้อยเซตเท่านั้นหกร้อยเซตเท่านั้น แต่สั่งถุงมาหนึ่งหมื่น
น่ารักน่ารัก
อันนี้เป็นสีเขียวเป็นอะโวคาโด
อ่า
อะโวคาโด
รีดเสร็จ
คาโดคาโด
ก็คือจะเรียบใช่ไหมไม่ได้จะยับอย่างนี้ตลอด
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือพับมา
อ๋อพับมาโอเค
แล้วซักหมดไหมแบรนด์นี้
หดเลย
หดหดใช่ไหม
หดเลยหดเลยตอนนี้หดเหมือนกัน
เออ อะไร
อ่ะ
มันเย็น
แต่ถ้าเกิดใครถ้าเกิดใคร
หมายถึงว่า
เสื้อมา
ไม่ใครไม่อยากได้เสื้อก็คือ pre-order ถุงได้ว่าถุงเหลือ
ใช่เพราะว่าถุงเหลือประมาณ เก้าพันแปดร้อยใช้ประมาณ
ครับ
สองพัน กว่า
เออ
อันนี้เราจะแบบว่าขายเป็นแพ็คแบบนี้เลยครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เออ เออมาซื้อกันด้วยนะคือไม่ไม่ได้มาถ้าสมมติว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ทันก็ยังไงมาอุดมาหน้างานได้
จริงเหรอ
ใช่
ก็ยังมีบูธของทุกๆคนเลย
ถูกต้อง
พอถ้าอยู่อยู่หน้างานก็อาจจะได้ยินเสียงล้อมันนิดๆพอเต้นได้พอโยกโยกได้นิดหน่อย
ใช่ ใช่พอแบบโยก
หรือว่าอาจจะมีเอ่อตัวผี
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่แต่ไม่อยากให้สนับสนุน
เหรอเขามาเขามาดูแมนยูกันเหรอ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปกันใหญ่แล้วครับพี่น้อง
อ่ะโอเคแต่ว่านอกจากคนที่แบบว่าเอ้ย ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้แล้วแบบซื้อตั๋วไม่ทันแบบโซเอาไปก่อนอะไรเงี้ยเรามี live streaming อยากให้เชิญชวนหน่อยสามารถซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ถึงพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็น
อ่า ข้อ
ข้อนะ
ก็
ก็คือตอนนี้ในบัตรมันโซเอาไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
live streaming ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่ทุกคน ได้สัมผัสมาในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ถ้าใครไม่ทันก็อยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมแล้วก็สามารถสั่งซื้อเสื้อของพวกเราผ่านทางออนไลน์ได้นะครับโดย
ครับ
คิว อาร์ code เดี๋ยวจะลงให้ทีหลังนะครับผมโอเค
โอเค
อ่าเดี๋ยวจบฝากคิว
อ่ะ น้องการ
อาร์ code ว่ะ
ชวนชวนมาดูชวน baby มาดูพรุ่งนี้
เบบีทุกคนครับก็ทุกๆคนเลยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับในงาน แอล โอ แอล นะครับ รับรองว่าสนุกเต็มที่แน่ๆครับ ทุกคนพร้อมมาก
ใช้เลยใช้เลยคำว่าม่วน
เออ
โชว์ของเราใช้คำว่าม่วนได้เลย
ม่วนคักคัก
ๆม่วนแล้วก็ทุกคนก็สนุกมากๆเลยครับ
ซื้อบัตรออนไลน์ดู live streaming ก็ได้
ใช่
อาเตฝากเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
เออ ใช่เนี่ยกำลังจะให้เตปิดเพราะว่าเตต้องบักฝากเป็นภาษาอังกฤษ
อาเต้เร็ว
เตฝากเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
อาคิดประโยคไว้
I can't. I, I don't know how.
อ่ะ อ่ะเอาเอานิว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 ก่อน
อ่ะ อันนิวก่อนเชิญชวน
เอามาฝากก็เชิญชวนนะครับพรุ่งนี้นะครับใครไม่ได้มาก็เราต้องดู live streaming เพราะว่าเอ่อที่นั่งของเราก็ตอนนี้มันขายโซเอาไปแล้วเนาะ
อืม
ก็มาดูเป็นสตรีมมิ่งได้ครับ
ครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับถึงสี่โมงเย็นเลย
ออนไลน์ออนไลน์
โอเค for inter fan what what you want to say to the all inter fan
Inter fan can you can you speak English?
Buy ticket please.
เออ
อย่ามาเล่นอย่างนี้
ได้ไหมโอเค ก็ซื้อตั๋วกันเลยครับ ตั๋วสตรีมมิ่งนะครับทุกคน คือเอาเนี้ยสามารถดูได้ทุกที่เลย จะ
เออ
แอบดูในห้องน้ำก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ามาไม่ได้เราจะดูไม่ได้ทุกคนสามารถดูได้
เออ ครับ
ทุกที่ทุกเวลา
โอเค
อ่า คุณคุ้นว่ะ
and เออ and for the inter fans the ticket still available ah you can buy it on Thai Ticket
อ่า
ขอขอภาษาฝรั่งเศสหน่อยครับเผื่อมี
Major and
Available
แฟน
and and
แบบ unlimited
เอ่อ
เผื่อมี
until four p m tomorrow for inter fans
เผื่อมี เผื่อมีแฟนแฟรนดูอยู่ครับ
Bonjour
แล้วก็
Comment allez-vous
เรวู
ไม่เอาไม่พูด
ไปเถอะไปเถอะ
อันนี้ไปไปเถอะนี่คือหมายถึงว่าอะไร
ไปเถอะไปเถอะ เก็บไปเสร็จแล้ว
ไปเถอะไปดูกันเถอะ
ให้ อ๋อ
ไปดูกันเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะว่าพวกเราซ้อมกันหนักมาก
อ๋อนึกว่าให้ผมไปเถอะ
ไม่ใช่เธอจะไปทำไมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะมาดูรอบ run through ด้วย
ได้ครับ
สองทุ่มนะฮะตอนนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกๆคนเลยนะครับทั้งสามคู่นะครับเขาได้ไปเตรียมตัวนะครับ run through นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับทุกคนใครที่มางานก็เจอกันนะครับที่แมคอารีนานะครับเผื่อเวลาเดินทางด้วยรถติดนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะดูแบบออนไลน์นะยังไม่ได้ซื้อก็ได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมโอเคไปแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ่ะกันกดให้
โอเค
บ๊ายบายครับ
ดึง
อืมอันนี้
แต่ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์นี่ยังไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบายครับ